ประชาชนนั้นไม่มีต้นทุน ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง เดินมาแล้วเราจะไปกลัวอะไรถ้าพลาดท่ายังไงก็ประชาชนเหมือนเดิม ก็ประชาชนถึงแม้เวลาต่ำแต่ก็ต้องทำเพื่ออุดมการณ์ก่อน คนมาที่หลังแต่เขาเข้าถึงเส้นชัยก็อียิปต์นั่นไงตุนิเซียลิเบีย
สนับสนุนโดยน้ำดื่มมิสเตอร์ดี ดีแดงโด่ง โด่งแดงดี ร้านค้าตรากุหลาบ ร้านค้าของคนหัวใจเดียวกัน เจนเนฟู้ดเอนไซม์เพื่อสุขภาพ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เฉลียวเป็ดย่างบนถนนสัตหีบกบินบุรี เยื้องนิคมอุตสาหกรรมเกต
ตุนิเซียลิเบีย
ครับสวัสดีครับขอต้อนรับัเข้าสู่รายการสามแยกปากแม
สวัสดีคร บ แม
ว
ว
ไม่ต้องคอยลุ้นเพราะเราไม่มีตำแหน่ง
ประจำวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
เดินมาแล้วเราจะไปกลัว
ครับผม
ครับ
อะไรถ้าพลาดท่า
ครับ
เอาไงก็เมื่อวานก็ไปลงบนนันซ่ากันมา happy ดีดัก
กลับมาไม่รู้ตอนนี้ท่านผู้ชมทางบ้านตื่นกันหรือยังครับ หรือถ้าเกิดยังไม่ตื่นได้ยินเสียงพวกเราก็ตื่นขึ้นมาดูแล้วกันนะครับ
เออ แล้วท่านที่นอนฟังอยู่ทางบ้านผ่านวิทยุของคนเสื้อแดงอีกหลายช่องเลยนะครับ
ครับผม ครับมีช่องไหนบ้างครับคุณอ้วน
ก็ไม่ต้องตื่นนะหลับตาแล้วเปิดหูเฉยๆ
เออ
นะครับพร้อมกันนี้ขอต้อนรับเลยแล้วกันระหว่างหลับตาก็เปิดหูเฉยนะฮะขอต้อนรับผู้ฟังทางศรีรามเดียวอยุธยา
ครับ
ครับ
และ ผู้กล้าประชาธิปไตยสมุทรปราการครับ
ครับ
พร้อมกับต้อนรับพี่น้องชาวจังหวัดอุดร
อืม
อมเลยสิครับขวดน้ำน่ะ
สกลนคร
อืม
ขอนแก่นระยองนะครับทางขึ้น เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์
ไม่ไม่
เมกะเฮิรตซ์ครับผม
เป็นไมค์คุณเหรอครับ
อืม เออ
ไมโครโฟน
เออ
เอ อ
รุ่นใหม่
เอาเอาออกซะหน่อย
เออ
หลบหน่อย
นี่เขาไปหามาจากไหนไม่รู้นะขวดเนี้ย
ฮะ
อืม
นะฮะขวดเขียว ปีที่แล้วปีใหม่ปีที่แล้ว
วะ
อ๋อครับผม
วางสามขวดใช่
หนึ่งปีผ่านไป
อืม
ปรากฏว่าน้ำยังอยู่เหมือนเดิมเห็นไหมฮะใสกิ๊ก
นี่ก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการเลยแล้วกันครับน้ำดื่มมิสเตอร์ดีดีแดงโด่งโด่งแดงดีติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สี่ ห้า เก้า สี่ หก หนึ่งครับ
ขอบคุณเฉลียวเป็ดย่างครับของพี่ชาญ
ครับ อืม
นะฮะเฉลียวเป็ดย่างเนี่ยอยู่เส้นทางถนนสัตหีบกบินบุรีอยู่เยื้องๆนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์เลยนิคมอุตสาหกรรมเกตเวย์ไปประมาณสักหกกิโล
ครับ
ครับผม
นะครับอยู่ซ้ายมือฮะ
อืม
ระหว่างเดินทางจะเห็นแวบๆอยู่ซ้ายมือแดงๆนี่
เอา เอาลูกเออนี่ลูกเห็น
เออ
แหละ
ไหมนี่นี่นี่อ่ะ
น่าน่าน่าไฮโซเลย
นี่นะฮะแวบๆที่ใช่เลยเฉลียวเป็ดย่างก็เปิดแล้ว
อ่า
นะฮะเฉลียวเป็ดย่างเปิดแล้วครับ
อ่ะเบอร์อะไรครับ
อร่อยอร่อยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า สี่ เก้า หก หนึ่งครับ
เอาขึ้นเบอร์เออเจอเป็ดย่างนะฮะ
ครับผม นี่และที่ขาดไม่ได้
ถูกต้อง
นี่ไงโลโก้ร้าน
ใครวันนี้หล่อจริงๆเลย
เงาอื
เล่นทุกวัน
ม อ่ะ
เออ
นะฮะขอบคุณเจนี่ฟู้ด
ครับ
เอนไซม์บำบัดอย่าให้โรคร้ายมาถึงคุณเอนไซม์สกัดบำรุงสุขภาพ
เออ ครับ
ซื้อเอนไซม์ที่ไหนก็ไม่ดีเท่ากับซื้อคุณถนัดคำธเนศครับ
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็นอกจากได้เอนไซม์ไปกินแล้วเนี่ยยังได้ประชาธิปไตยกลับคืนมาด้วย
เพราะอะไรครับ
ได้ดูรายการสามแยกปากแมวพวกเราจะมาปากแมวพร้อมกับปากหมามาทางนี้
ครับ
ครับ
นะฮะมาเอาข่าวที่ไม่มีใครอื่นเขานำเสนอเราจะมาเสนอกันข่าวลือข่าวเล่าอ้างที่ไหนไม่มีอ้างที่นี่ครับมีที่เดียว
อืม อืม
ครับ
ครับ
แล้วมักจะเป็นเรื่องจริงเสมอตามมาทีหลัง
ครับแต่ขอแนะนำว่าอย่าเชื่อนะ
อืม ครับ
ครับ
ไปคิดดูก่อน
ไปคิด
อืม
คนเราก่อนจะเชื่อคือการเสนอข่าวเนี่ยเป็นข้อมูล
ดูก่อน ครับ
ครับ
ทางรายการเรามีคอนเซปต์ว่า
อืม
เราเสนอข้อมูลนะ
ครับ
ฮะ
ส่วนท่านเป็นคนประมวลข้อมูล
อืม
ฮะ
อย่าปล่อยให้รายการทีวีชักจูงท่านได้
ครับ
ครับ
นะครับก็เอาไปคิดตามหลักประชาธิปไตยสมองใครสมองมันทุกคนฉลาดกันทุกคนนะอ่า
ถูกต้องอืม
เอา
อ่าแล้วพี่ถนัดเบอร์อะไร
หมดยัง
ฮะ
พี่ถนัด
ครับ
เบอร์บอกไปยัง
ขอบคุณพี่รัฐคำนี้ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ครับ
ครับ
ศูนย์แปด
ก็
หนึ่ง เก้า สอง สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สี่ เอนไซม์บำบัด แหมเขาดีจริงๆนะเจเนฟูดไม่อยากจะบอกผมกินแล้วโอ้โหสดชื่น
อืม
จากการที่เป็นคนที่เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนที่อ่อนเพลีย
เออ
ผอมแห้งแรงน้อย
แล้วหลังจากกินเข้าไป
เออ
กินเข้ามาดิสุขภาพสมบูรณ์
เออดีนะเนี่ยจ่าอ้วนเราโฆษณาอะไรเนี่ยแกเคยใช้หมดเลย
นี่เออ ครับ อืม
เอ๊ะมาติดต่อมาอันล่าสุดเนี่ย
ครับ
เป็นโฆษณาโลงศพ
เออ <laughs> เอาไหม
อืม เคยใช้จะลองใช้
เออ
เอาไหมเอาดีเอาไหม
ยังดีกว่านะฮะ
จะได้ ลองใช้ไง
เหรอฮะ รู้สึกอะไรนะชื่ออะไรนะ
เออ เพิ่มไซส์พิเศษด้วยของพี่อะ
เอาไหมลองใช้
อืม
เหรอผมอยากจริงๆเลยเผื่อจะมี
เออ
อืมนะ
เอา
เออ
ผมเรื่องพูดถึงเรื่องผม
เพราะแกเคยใช้หมดเลยน้ำดื่มมิสดีเคยดื่มยัง
ผมฝันผมเคยดื่มแล้วก็ดีดี
เหรอฮะเออ
อืม
เมื่อคืนฝันไม่ค่อยดีพี่นอน
เหรอครับทำไมครับ
อ้าว
ฝันว่าพ่อผมเสียชีวิตผมเศร้ามาก
เฮ้ยพ่อตายเลยเหรอ
อ้าวเหรอจริงเปล่า
จริงครับ
เออแล้วไงอ่ะ
ผมเศร้ามากเลย
ครับ
จะไงกัน
เอาฝันร้ายกลายเป็นดีที่สองที่
อ๋อ
ฝันร้ายกลายเป็นเอาไม่
อ๋อ
ฝันอ๋อไม่ต้องห่วงเอาใหม่เอา
ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ไม่ต้องห่วงฝันร้ายจะกลายเป็นดี
เอาจริงเหรอพี่
อ่า
เออ
ฝันร้ายจะกลายเป็นดีถ้าบอกพ่อผมเสียชีวิตนี่แสดงพ่อผม
ใช่ ก็จะได้รับทรัพย์
จะได้รับทรัพย์พ่อผมจะมีชีวิตอายุยืนยาว
อ่า ครับ
เออ
งั้นผมเปลี่ยนใหม่ละ
ครับอย่ายุ่งถ้ายุ่งกับพ่อผมนะ
เออ <laughs>
<laughs> ผมจะซัดให้ พ่อใครก็ได้ ยังไงนะ
เออ
ผมฝันว่าพี่สบายดี
อ๋อแสดงว่าไงอ่ะ
เออ
อ้าวแสดงว่าผมก็ไม่ดีสิ
ฝันร้ายจะกลายเป็นดีไม่ฝันดีก็จะกลายเป็นร้าย
เออ เออไม่หาพาเพื่อนเครียดดิ
เอ อมามุกแต่ละ
โอ้จะได้สัก
อ่ะ
อันนะ
หน่อยไม่หาเลย
มาขายบ้านดีกว่าครับเนื้อที่แปดสิบเก้าตารางวาอยู่
ไม่มีอะไรทำขายบ้านดีกว่าบ้าไง
เออ อยู่ในหมู่บ้านสุภาลัยโฮมออนกินอ่าลำลูกกาปทุมธานีไม่ไกลจากทางด่วนวงแหวนลำลูกกาเท่าไหร่ครับเข้าเมืองสะดวกมากมากบ้านโดนน้ำท่วมด้วยไม่มีเงินซ่อมขายตามสภาพครับ
เออ
สามล้านบาท
เฮ้ยคนทางซ้ายมุมตรงนั้นนะตรงหัวเสาเนี่ยนะฮะ
เออ เฮ้ย
ทางซ้ายเนี่ยนะฮะ
มัน
อันนี้ไม่ได้แถมนะฮะ
เอาเหรอ
ใครฮะ
เออ
แมวครับอยู่ที่บ้าน
อืม
คนงานเขาดูแล
อ๋อ
บอกพี่ว่า
บ้านเออ
อ๋อ
พี่ฮะ
นะฮะ
บ้านหลังนี้ประกาศขายแบงค์นานแล้วขายไม่ได้ก็ยกบริจาคให้ก็ไป
นึกว่าใคร
ตอนนี้เงียบไปแล้วไม่มีใครโทรมาเลยเรื่องบ้านนะฮะคึกคักอยู่ตอนช่วงต้นหน่อยเดียว
เออ อ้าวเหรอ ทำไมอ่ะ อืมมาพี่น้องอาจจะเป็นโมนันซ่าก็ได้เมื่อวาน
ก็อยากบอกว่าท่านครับถ้าท่านพอจะมีกำลังทรัพย์กำลังศรัทธา
อืม
ช่วยหน่อยนะครับช่วยซื้อหลังนี้ขึ้นมาหน่อยจะฮะ
ครับ
ไหนจะติดไฟนั้นเออนี่บ้านหลังนี้ไม่ได้ซื้อบ้านได้อย่างเดียวนะ
เออ
เราซื้อบ้านแล้วแถมหนี้สินบำรุงกรุงพังให้ด้วย
<laughs>
เพราะยังคาแบงค์อยู่เท่าไหร่ฮะ
ขายเท่าไหร่อ่ะ
เออขายขายไม่ได้ก็เนี่ยขายเท่าไหร่
อืม อ่ะ
ขายอยู่สามล้าน
ครับ
อ๋อ
มันคาแบงค์อยู่เราสามล้านเราก็หักแบงค์ออก
ครับ
อืม
นะครับเราต้องเรียนท่านโดยตรงบ้านน้ำท่วมคาแบงค์ด้วย
เอ้า กำลังคิดอยู่เดี๋ยวมกรานี่ถ้าขายไม่ได้จะคืนแบงค์ <laughs> กูไม่เอาแล้วนะฮะผ่อนไม่ไหวเอา
เอาคืนแบงค์เลย <laughs> ก็คือยึดนั่นแหละง่ายๆเดียว อ่ะติด
ทีนี้ก็ เอ่อเอาเบอร์เบอร์ติดต่อขายบ้านนะ
ครับศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ครับ
อ๋อมันไม่มีเบอร์ขึ้นหน้าจอนี่เองนะฮะเขาก็เลยจะขายจะซื้อก็เลยไม่รู้จะโทรไปเบอร์ไหน
อืมอ่ะอีกทีนึง อ่าศูนย์
เอาเบอร์อะไร
แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ แปด สาม แปด สี่
อืม
หรือทุกเบอร์เนี่ยนะถ้าเกิดอยากจะรู้ว่าใครเป็นใครขายน้ำที่ไหนหรือผลิตภัณฑ์อะไรติดต่อเบอร์ตรงเลยครับศูนย์ แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่เบอร์นี้จะรู้ทุกเบอร์
เออเบอร์นี้แหละเบอร์นี้แหละ
คือคิดอะไรไม่ออกกับไปที่เบอร์นี้แหละ
นะฮะ
ครับ
อันนี้เบอร์นี้ขึ้นบ่อยๆหน่อยน้องนะทุกเรื่องที่เขาจะอยากรู้อยากอะไรก็ได้โทรไปเบอร์นี้นะฮะศูนย์
อ่า
แปด สี่ ห้า สี่ สอง สี่ สี่ เก้า สี่นะครับหรือว่ามีข่าวคราวจะแจ้งเรื่องต่างๆก็มาได้
ครับผม
อ้าววันนี้พี่น้องเรากลับมาจากโบนันซ่ากันแล้วมั้งกลับมายังไม่รู้นะฮะถ้ากลับมาแล้วก็
อืม โบนัส ครับ กลับแล้ว
message ขึ้นหน้าจอกันหน่อย
อ่า
message เบอร์อะไรนะ เอส เอ็ม เอส
ศูนย์เออส่งเออ
ไม่ค่อยได้พูดเลย
ส่งมาที่สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อืม
หืม
message message
เมสเสจ
อ่าเอส
นะฮะเออนั่นแหละตามหน้าจอ
เอ็ม เอส สี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกข้อความละสามบาทหรือว่าถ้าเกิดจะเป็น เอ็ม เอ็ม เอส ข้อความรูปภาพข้อความละสิบสองบาทส่งมาที่สี่หนึ่งสอง สามเจ็ดศูนย์สามครับ
ครับ
อืม
ก็เมื่อวานนี้เข้าไปโบนันซ่ากันมาคุณ
ครับ
นะฮะเอ้ยประกาศนี้ยังร้านค้าน้ำดื่มเอาเอา
ยัง
ยัง
เอาเอาประกาศ
เออ
เลย
ร้าน
ครับ
โอ้
ค้าก่อน
ผมอ่ะ
โฆษณาก่อนโฆษณาก่อน
ร้านค้าน้ำดื่มไปที่ถนนรามคำแหงดีกว่าเออหน้าหมู่บ้านสัมมากรเลยซอยรามคำแหงร้อยสิบสองติดอยู่กับปั๊มเชลรั้วขาวแดงเลยนะครับร้านซ่อมผ้าป้าอ้วน
เอออันนี้เพิ่งไปขายนะเป็นร้านซ่อมผ้าแปลว่าผ้านี่ขาดปะชุนอะไรไปซื้อที่แกได้ไปให้แกทำได้
อืม ครับ ครับ ทำให้แกซ่อมได้อ่า
แล้วแกก็จะมีน้ำดื่มมิสเตอร์ดีให้บริการ
อืม
นะโอ้ขวดเขียวนี่คุณรู้ไหมมันต้องอนุรักษ์เลยนะขวดเนี้ยนะมี
ครับอืม
หายหมดแล้วมีรุ่นเดียวแล้วในปีนั้นทำไมรู้ไหมผมเฉลยให้ก็ได้
ครับ ว่า
ฉลากมันพิมพ์มาผิด
อ้าวเหรอ
คือแทนที่แทนที่จะพิมพ์แดงไอ้ตัวหนังสือเขียวดันพิมพ์พื้นเขียวตัวหนังสือแดงมาผมก็สวยดีเหมือนกันนะ
มันจงใจผิดเลยนะ โอ้โห อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยตอนนั้นก็เลยขายเป็นช่วงคริสต์มาสช่วงอะไรพอดีเลย
เออเป๊ะเลยเขียวแดง
เขียวแดงพอดีเลย นะฮะ
อ่ะครับผมไปร้านที่สองครับคุณอ้วนเชิญ
อ้าวถนนศรีนครินทร์นะฮะแถวชุมชนมิตรภาพซอยหก
อืม
ไปหาพี่สมบูรณ์เขานะครับอยู่แยกสองเขตสองซอยหมู่บ้านมิตรภาพล็อกหก
ครับ
ถนนศรีนครินทร์นะชุมชนมิตรภาพซอยหกนี่แหละ
ครับผมอ่ะ
ไปถึงไปสั่งได้นะครับเขามีส่งอยู่
เลย เลยไปนิดนึงครับถนนบางนาตราดกมสี่นะครับตรงข้ามกับ เอส บี Furniture ครับ เข้าซอยการเคหะครับเป็นร้านขายของชำร้านพี่แก่นครับ
อืมแล้วก็ทีนี้เพชรบุรีตัดใหม่ตอนนี้หลายร้านเลยนะฮะ
อืม ครับผมโอ้โห
เยอะเลยเยอะเลย
เออเยอะเลยนะ
เยียบเลย
ร้านแรกก็ไปที่เพชรบุรีสามสิบเอ็ดดีกว่านะฮะไปร้านเจเล็ก
เออ อืม
ก็เจเล็กเขาขายอยู่ที่ร้านคุณคุงเฮงลง
เออ
เป็นร้านขายหนังสือเป็นร้านขายของชำด้วย
อืม
อืม
อยู่ซอยเพชรบุรีสามสิบเอ็ดครับเยื้องกับโรงแรมรามาดา
อืม
ซอยเป็นวันเวนะเวลาเข้าต้องเข้าซอยสามสิบห้า
นะแล้วทะลุสามสิบเอ็ด
แล้วก็วนออกเอา
อืม
อืม
นะฮะแล้วจะเจอ
นี่เจ๊ส้มนี่เจ้าเก่านะฮะเป็นร้านขายส่ง
ครับ
น้ำดื่มนะคนแถวนั้นรถเข็นเนี่ยคุณไปอยู่แถวราชประสงค์อะไรเนี่ยนะคุณจะเห็นน้ำดื่มที่สีขายอยู่เนี่ยเขาไปรับมาจากเจ๊ส้มนะนะกับ
อืม ครับ อ๋อครับ
กับพี่ช้างเนี่ยนะ
อืม
เจ๊ส้มเนี่ยก็อยู่เพชรบุรียี่สิบห้าเข้าไปเข้าไปทางโรงแรมพัฒนศิลป์ทางไอ้ทางนี้ดีกว่านะทางทางตรงข้ามโรงแรมอินทรา
อ๋อครับ
เข้าซอยนั้นดีกว่านะฮะก็จะเข้าไปทางโรงแรมนี่แหละโรงแรมพัฒนศิลป์นะฮะส่วนเฮียช้างเนี่ยซอยเพชรบุรียี่สิบห้าเลย
สุดซอย
อืม
ตรงๆเข้าไปสุดซอยเข้าไปยากหน่อยแต่ว่ารถเข็นอะไรนี่เขารู้ไปรับที่เฮียช้างกับเจ๊ส้มเนี่ยนะฮะได้หมด
ครับ อ๋อครับ อืม
อ่าพี่จิ๊บฮะ
ครับผมอ่ะ
เพชรบุรีหก
ครับ
เข้าไปไม่ลึกนะอยู่ฝั่งซ้ายร้านที่สี่เป็นร้านขายของชำมีตู้ซักผ้าอยู่หน้าร้าน
ครับ อืม
งั้นผมขอทางนี้เลยฮะสี่คลองเลยลำลูกกาสี่ร้านเลย
ครับ
นะฮะร้านแรกร้านพิสุ
อืม
ร้านพิสุเนี่ยอยู่หมู่บ้านพฤกษานะฮะอยู่ซอยยี่สิบ
ปรึกษาอะไรล่ะคุณปรึกษา
พฤกษา
พฤกษา
เยอะ
ยี่สิบอืม
ยี่สิบครับ
เออ
พฤกษายี่สิบอยู่ลำลูกกาคลองสอง
ครับผม
นะฮะนี่คือร้านพิสุเขา
อ่ะ
ถ้าไปร้านพิรัตเขาอยู่คลองสี่
ครับ ครับ
นะฮะอยู่หมู่บ้าน เอ ซี ครับ เอ ซี สี่ลำลูกกาคลองสี่ครับ
ครับ
แล้วก็ถ้าไปคลองเจ็ดแล้วก็แนะนำเป็นร้านนี้เลยร้านพี่สุมาลีพรฮะ อยู่ลำลูกกาคลองเจ็ดอยู่ปากทางหมู่บ้านสุภลักษณ์ครับผม
อันนี้เจ้าเก่านะคนแถวนั้นก็รู้กันหมดแล้ว
ฮะไม่เก่าธรรมดาแก่ด้วยนะครับ
อ่า โอ้โห
เดี๋ยวเขาก็ไม่สั่งนะ
อ่ะ
อุ้ย
ไม่ว่าเขาแก่
วนกลับมาลำลูกกาคลองสองอีกนิดนึงครับผมร้านพี่เพนครับถนนเสมาฟ้าคามเลยปั๊มน้ำมันไปสังเกตจะมี
ครับ
เอ่อใกล้ตรวจสภาพรถยนต์หน้าร้านมีลูกค้ามีธงแดงปักอยู่
ใกล้สถานที่เขาเรียก กับที่ตรวจสถานรถยนต์นะสภาพรถยนต์โอ้หน้าร้านมีธงแดงด้วย
อ่า ครับ อืม ครับผม
ร้านแซ่บอีหลีปะโถเอ้
เออ
ย ส้มตำไดมอนด์นะ
ครับ
อยู่ไดมอนด์วิวซอยเก้าลำลูกกาคลองสองครับ
อืม
คุณบุญเติมไปหากันได้เลย
ครับ
นะฮะแกขายแน่นอน
ขอพี่บุญเติมสนิทกัน
อีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้ว
อร่อยนะนี่อร่อย
แล้วฮะ
เออ
ร้านแกทำกับข้าวอร่อย
เออเคย
เออ
จริงๆ
กินอีกแล้ว
เคยกินอยู่คลองสองอะ
เอ อนี่มีร้านอาหารร้านใหม่เ
เออ
ค
อ่า
ขาติดต่อเป็นสปอนเซอร์เคยกินยัง
รับ ยังเลยครับอยากกินครับ
เหรออยากกินใช่ไหมเออเป็นร้านอาหารเพชรช็อป
ครับอยากกินมากเลยครับ
เพชรช็อป
พี่ฮะ
ไอ้เพชรดีกีผัดเผ็ดอย่างเงี้ย
พี่ครับไอ้เพชรช็อปมันอาหารสัตว์อาหารสุนัขครับพี่
เออ เออหมาเขาต้องดื่มน้ำเหมือน
เอาเหรอ
แล้วพี่เห็นผมเป็นอย่างนั้นเหรอพี่
กันนะ
ผมเห็นคุณเป็นจระเข้
เออ
เออแต่ดีนะพูดถึงขายอาหารสัตว์เขาไม่ได้ว่าผมเป็นใครนะอาจจะมองผมเป็นนกเพนกวินก็ได้นะ
เล็ก
เอ
<laughs> ผม
อ
คุณเป็นนกเพนกวินโอ
ครับ
เออ้
จะบินยังไงวะเพนกวิน
เหนื่อยนั่นน่ะเออกว่าจะบินขึ้นได้
นะฮะ เอออย่าเป็นเป็นอะไรเป็นได้อย่าเป็นนกนะบินไม่ไหวหรอกนะฮะของคุณควรจะเหมาะประเภทลอยน้ำมากกว่า
เออ ครับ
พวก
<laughs> ฮิปโปอย่างเงี้ยเออ
ไม่เป็นไรพูดไปเถอะจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้ผมมีหัวใจสีแดงทุกชาติไปก็เพียงพอแล้ว
จระเข้ โอ้ยนี่เมื่อวานเขา
เอ้ ยน้ำตาจะไหล
คนชมเสื้อมาเยอะ
ครับ
นะเขาบอกเขาชอบใจมากเสื้อเขาบอก
อ๋อ
ของจ่าอ้วนอะไรนะคนเคยผอม
คนเคยผอม
อืม
ของผมอะไรนะ เออไม่รู้แล้วว่าอ้วนไม่ต้องทัก
รู้แล้วว่าอ้วน
เออ
กูอาย
ครับ <laughs> ของผมอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ
เออมองทำไม
ทักมามองทำไม
มองทำไมเออ
เออเอา
ไม่เคยเห็นเหรอ
นะก็จะเป็นเสื้อทำใส่เล่นๆกันมีคนถามว่าจะซื้อไหมจะจะขายจะมีขายหรือเปล่าจะอ้วนท่านมี
เออ ครับ
ฮะ
ไหม
อืม
เออไม่มีครับ
ไปทำเอาเองได้ครับเพราะ
ทำเองได้
ครับ
ว่าร้านนี้เขามีรับสกรีนง่ายๆอ่ะนะฮะ
เพราะมีตัวสกรีน
ตัวเดียวสองตัวก็มีแล้ว
เออมีแล้วฮะไปทำเอาเองได้อยากได้ภาษาอะไรก็อันนี้วันนี้เราเป็นสกรีนน้ำดื่มมิสเตอร์ดีนะครับ
ครับผมอืม
ครับเราไม่ได้เปลี่ยนสีเสื้อนะ
ทำกันมา
อุ้ยผมไม่เห็น
เอาวนไปเรื่อย
เดี๋ยวหาว่าเราเป็นชายชุดดำอีกนะฮะ
อ่านะฮะ
อันนี้ก็ทำสกรีนง่ายๆนะครับ
นี่มิสเตอร์ดีวอเตอร์
ก็ อันนี้เอามาจากโรงงานไม่รู้คุณจูนเขาทำแจกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ
อืม
ฮะ
ครับ
อาจจะแจกลูกค้าอะไรว่าไป
อ๋อปี
อืม
แต่เดี๋ยวปีใหม่เนี่ย
ใหม่ไงปีใหม่
ครับ
ผมว่าเดี๋ยวจะมีนะไอ wristband เนี่ยนะของสามแยกปากแมว
อืม ครับ
ประกาศเลยก็แล้วกันนะฮะ
อืม
เดี๋ยวจะมีติดตามนะเทปปีใหม่คราวหน้า
ฮะ
นะฮะก็จะมีการประกาศแจกของขวัญปีใหม่กันเป็น wristband ตัวนี้แหละนะฮะ
อ่าครับผม
ครับ
ครับ
คือพูดง่ายๆคือเราสั่งเขาทำแล้วเราขายไม่ออกนะฮะไม่รู้จะระบายยังไงก็จะเอามาแจกเป็นของขวัญอย่างก็แล้วกัน
หายาก
ค่าเสื้อสี่พันคุณยังไม่เคลียร์ผมเลยนะ <laughs> สั่งก็ทำอ่ะ ยังกองอยู่ที่บ้านผมไม่เต็มเลย
เอาไหมล่ะ
เอาไหมอ่ะเอ้ยเคลียร์นี่เคลียร์สินกันเลย
เอาไม่เอา เออ
เออ
แจกเต็มที่เลยฮะห้าเส้น
เออ ค่าเส้นใช่ไหม
แสดงว่าที่บ้านเนี่ยแสดงว่าที่บ้านจนใช่ไหม
เอาเอายังเอายังเฮ้ย
ไอ้นะจน
ที่บ้านจนใช่ไหมขาดแคลนใช่ไหม
เออ
ขาดแคลน
อ่ะเอาไป
ขาด
ที่บ้านจะได้ไม่ขาด
โอ้เตรียมบุ๊กมาด้วยมีแคนมีเคิร์นเรียบร้อยนะฮะ
ขาดแคลน ให้แคลนกูซะงั้น
เอาไปดูเรื่องราวเมื่อวานดีกว่านะที่โบนันซ่าเนี่ยพี่น้องเราไปกันเยอะเลย
เออ อ่าครับผม
ขำอะไรยังไม่เลิกอีกฮะ
ขาด
แคลน
ขาดแคลน
ขาดแคลน
ขาดแคลนเนี่ยวันหลังก็เอากองเอาปีมาด้วย
เอาแคนขึ้นไป
นะฮะเเดี๋ยว
อ่ะ